สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random นะคะ หัวข้อวันนี้คือ สิ่งที่คุณศรัทธามีพลังงานอย่างไรนะคะ สิ่งที่คุณศรัทธามีพลังงานอย่างไร ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า สิ่งที่คุณศรัทธามีพลังงานอย่างไรบ้าง สิ่งที่คุณศรัทธาอาจจะเป็นเป็นองค์เป็นเทพ เป็นบรรพบุรุษเอ่อเป็นคนเจ้านายผู้ใหญ่ได้หมดนะคะ ในรูปของสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะ ดูว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็แล้วแต่ได้หมดเนาะ ดูซิว่าสิ่งที่คุณศรัทธาคืออะไร แล้วมีพลังงานเป็นอย่างไรณเวลานี้นะ ได้ฮอลฟันนะคุณศรัทธาในองค์ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ จะเป็นเทพเจ้าก็ดีได้ทุกศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิสลามจะเป็นคริสต์หรือจะเป็นพุทธเนาะ คุณมีองค์แม่หมอก็มองว่าเป็นองค์ใหญ่แหละค่ะ อย่างน้อยก็องค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามะ บางคนก็เป็นพระศรีอริยเมตไตร บางคนก็เป็น หลวงปู่ต่างๆเนาะ บาง บางคนก็เป็น พระสยามเทวาก็ดี บางคนก็เป็นพระ พระถังซัมจั๋งก็ได้นะคะ เป็นปู่ยมก็ได้ ได้หมด ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในครอบครัวของคุณที่ปกปักรักษาคุณอยู่เนาะ เจ็ดดาบวาย เดี๋ยวก่อน อ่า อ่า The Empress บางคนก็เป็นองค์พระแม่ต่างๆเนาะ พระแม่อุมา พระแม่สรัสวดี พระแม่ลักษมี พระแม่ทับทิม พระแม่กวนอิม พระแม่ธรณี ได้หมดนะคะ ทีนี้ไพ่เจ็ดดาบมาเหมือนเขาจะบอกว่า คุณได้ไปให้ใครมาทำพิธีอะไรที่บ้านคุณไหมก่อน มันเหมือนองค์คุณถูกขโมยไปอ่ะ เออ ถูกขโมยองค์เนี่ยมีได้นะ โดยเฉพาะพวกที่ทำของหรือพวกที่เขาเห็นคุณมีองค์มีเทพ เขาอาจจะเอาองค์ของคุณไปได้ ถ้าเกิดเขาเข้าบ้านคุณไปทำพิธี ในบ้านคุณได้ เขาสามารถที่จะเอาองค์ของคุณไปได้ แม่หมอว่า ถ้าตามพลังงานหน้าไพ่คลิปเนี้ย องค์ของคุณบางส่วนน่ะ ที่เป็นองค์ใหญ่ด้วยนะ กำลังไปจากคุณน่ะ ถูกขโมยไป ถูกขโมยไป ถูกทำพิธีขโมยไปนะคะ เท่ากับว่าองค์ใหญ่ของคุณในเวลานี้อาจจะไม่ได้อยู่ครบมะ สองไม้เท้าเออหายไปครึ่งต่อครึ่งละหายไปครึ่งต่อครึ่งละ เออถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไงดีทำยังไงดี คุณก็ต้องไปหาคนที่เขาทำพิธีเก่งๆที่เขาจะเชิญองค์ของคุณกลับเข้ามาได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะคุณต้องพลังงานในตัวของคุณเองอะถ้าพลังงานตัวคุณไม่ดีจิตคุณไม่สะอาด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อาจจะไปจากคุณได้นะอีกกรณีหนึ่งถ้ากรณีไม่ได้โดน โดนขโมยองค์ไปนั่นคือองค์เขาอาจจะมองว่าคุณกำลังคิดทำอะไรที่มันไม่ดีอยู่หรือเปล่า ถ้าคิดอยู่หยุดนะคะหยุด การทำร้ายตัวเองก็เป็นบาปก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีการคิดจะทำลายผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีดังนั้นไม่ว่าสิ่งที่คุณคิดทำอะไรถ้ามันส่งผลไม่ดีต่อทั้งตนเองและผู้อื่นองค์เขาไม่โอเค เออเขาบอกว่าให้คุณเคลียร์พลังงานจิตของตัวคุณเองด้วยนะคะว่าพลังงานจิตของคุณน่ะกำลังคิดอะไรในแง่ลบอยู่หรือเปล่ามันทำให้ดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามาหาคุณเยอะแยะเลยและทำให้องค์เขารู้สึกอยู่แล้วไม่สบายอ่ะ นะกับอีกส่วนหนึ่งให้ระมัดระวัง คนกำลังจะขโมยขโมยที่ ที่ไม่ใช่ขโมยองค์แบบสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ขโมยแบบองค์จริงๆอ่ะด้วยพวกขโมยขโจรเออระมัดระวังนะคะเขาอาจจะเห็นว่าบ้านช่องคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูมีค่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกเล่นพระเครื่องทั้งหลายเขาอาจจะเห็นว่าโอ้โหองค์นี้ดูมีราคานะให้ระมัดระวังการถูกขโมยในรูปที่สามารถขโมยรูปธรรม อันแรกที่บอกว่าถูกขโมยองค์อาจจะเป็นนามธรรมอ่ามีสองอย่างนะระมัดระวังด้วยตรงนี้อ่าเขาเตือนคุณนะ จริงๆพลังงานองค์ของคุณน่ะเป็นพลังงานองค์ใหญ่นะองค์ใหญ่มากที่สามารถที่จะคุ้มครองคุณได้แต่ส่วนใหญ่องค์ใหญ่เนี่ยเขาจะดูด้วยนะคะว่าบริวารของเขาว่าจิตดีหรือเปล่า อืมถ้าจิตดีพูดง่ายๆคือคุณอย่าไปเผลอเครียดแค้นอะไรใครแล้วไปทำคุณไสยมนต์ดำนะคะเพราะมันจะเป็น สายที่ตรงกันข้ามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่เนาะคือคุณอย่าไปคิดชั่วอย่าไปทำชั่วเป็นอันขาดนะคะเดี๋ยวเทพเทวดาก็จะทยอยออกจากคุณไปเสียเปล่าเนาะ ถ้าคุณจิตสะอาดจิตดี เทพเทวดาเขาจะมาเรื่อยๆนะคะมาคุ้มครองคุณแล้วมาเปิดทางให้กับคุณให้อุปสรรคชีวิตมันลดลงได้นะอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองก็คืออย่างที่บอกว่าระวังพวกขโมยขโจรอย่าไว้ใจใครถ้าคุณสมมติคุณเปิดร้านอยู่ คุณเปิดร้านเสริมสวยก็ดีเปิดร้านทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่แล้วมีลูกค้าที่จรเข้ามาให้ระวังลูกค้าจะขโมยอะไรของในร้านคุณที่มันเป็นของมีค่าของสำคัญนะคะเขาเตือนคุณอยู่นะคะ เอ่อเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะเนาะขโมยขโจรก็เยอะคนที่ทำธุรกิจแบบแบบร้านเสริมสวยอย่างเงี้ยคนมันเข้าเข้าออกออกเยอะเนาะเมื่อก่อนแม่บอกก็เปิดร้านเสริมสวยนะขายครีมสมุนไพรเนี่ยลูกค้าออกจากร้านปุ๊บเนี่ยครีมหายไปหนึ่งกระปุก <laughs> คือมันไวมากเลยคุณ เออนะให้ระมัดระวังด้วยเนาะอืม ยังไงต่อเอ่ยเก้าเหรียญอือฮึ หลายๆคนเนี่ยคุณอาจจะเขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะดีป่ะจริงๆคุณจะมีฐานะดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ แต่โดยภายนอกของคุณน่ะคุณอาจจะเป็นคนที่ มีมีผิวพรรณที่เหมือนคุณนายทั้งทั้งที่คุณอาจจะหาเช้ากินค่ำเหนื่อยจนขาสั่นพับๆๆอ่ะ แต่คุณมีผิวพรรณที่ดีที่เหมือนคุณนายหลายๆคนน่ะเขาอาจจะมองคุณว่าคุณสุขสบายเนาะคุณเป็นคุณนายเนาะแล้วเขาอาจจะกำลังคิด คิดคิดคิดอะไรที่มันมันไม่ดีมันไม่ซื่อสัตย์กับคุณอยู่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เจ้านาย บริวารคนใกล้ตัวนะคะองค์เขามาเตือนคุณว่าให้ระวังตรงนี้นะแต่องค์เขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าคุณ เป็นคนที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมากๆปฏิบัติเยอะๆทำดีเยอะๆยังไงยังไงในชีวิตนี้ของคุณน่ะคุณก็จะได้เป็นเศรษฐีนีจะได้เป็นคุณนายจะได้เป็นคุณนายนะและรวมถึงหลายๆคนน่ะ คุณอาจจะเคยปาวารณาตนตัวเองลงมาว่าอยากจะเข้าสู่ เข้าสู่นิพพานเจริญรอยตามพระพุทธองค์แต่จิตของคุณมันอาจจะวอกแวกตลอดเวลานะคะ ครั้นจะทำสมาธิจิตก็คิดไปร้อยแปดพันอย่างอะไรอย่างเงี้ยจะทำไม่ทำดีคือมันมันสับสนอะ มันสับสนอยู่ในจิตตัวคุณเองคุณมีเรื่องคิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเอ่อมันทำให้เป็นอุปสรรคขวางกั้นในการปฏิบัติในการปฏิบัติของคุณอย่างมาก นะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณดีอยู่แต่ แต่จิตคุณอะ เวลานั่งทำสมาธิมันมันแกว่งอะมันแกว่งมันวอกแวกมันแกว่งอยู่ตลอดเวลามันซุกซนเออเขาบอกว่าคุณต้องทำจิตให้สบายสบายจิตไม่ต้องคิดอะไรนะคะจิตให้มันนิ่งๆนะและการปฏิบัติของคุณมันจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วองค์ใหญ่เขาก็จะทยอยมาอยู่กับคุณเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วพื้นดวงของคุณเป็นคนที่ มีการสั่งสมบุญในอดีตชาติมาค่อนข้างจะเยอะคนที่สั่งสมบุญมาเยอะคือคนที่ส่วนใหญ่จะต้องมีกากบาทกลางฝ่ามือแหละ เพราะว่าคุณจะลงมาสั่งสมบุญเพิ่มไงอุปสรรคในชีวิตมารผจญจะต้องเยอะ เอ่อ คนเราเวลาจะบรรลุก็คือบรรลุท่ามกลางมารผจญนะคะแล้วเราวางได้เราแก้ปัญหาได้เราแตกฉานได้เรารู้ เหตุแห่งทุกข์ได้นะคะเราก็จะเข้าสู่อ่าเข้าสู่การบรรลุทางธรรมได้ เนาะดังนั้นแม่หมอมองว่าองค์ใหญ่เขาจะบอกว่า พลังงานที่เขาปกป้องคุณเนี่ย มีนะมีมีเยอะแล้วก็เป็นองค์ใหญ่และเขาก็มักจะเตือนคุณเสมอเวลาที่คุณมีเพศภัยอะไรก็ตามจะเตือนในรูปแบบของความฝันก็ได้นิมิตก็ได้อาจจะไม่ได้คุณฝันนะอาจจะให้บริวารของคุณเป็นผู้ฝันก็ได้ หรือใครก็แล้วแต่นะเขาจะให้คุณรู้ล่วงหน้าเสมอนะคะดังนั้นเขาบอกว่าให้คุณ ให้คุณทำจิตให้ตั้งมั่นแล้วเชื่อในเซนส์ของคุณเองนะคะแล้วก็เร่งเพียรปฏิบัติ เพื่อที่จะเสริมบารมีในตัวคุณและองค์เทพเทวดาของคุณเขาจะได้ปกปักรักษาคุณแจ้งคุณเตือนคุณบอกกล่าวคุณได้ล่วงหน้าได้ชัดเจนและแม่นยำเนาะคือถ้าจิตคุณอะ มันมันแกว่งแกว่งอะการที่คุณจะสื่อจิตไปหาองค์ใหญ่ของคุณอะมันจะยาก แต่ถ้าจิตคุณนิ่งสะอาดอะเวลาที่จะสื่อจิตถึงองค์หรือว่าองค์เขาจะสื่ออะไรมาถึงคุณน่ะมันก็จะเหมือนกับ เหมือนกับน้ำที่ใสสะอาดอะมันก็จะส่งผ่านได้ง่ายไงคลื่นที่มันไม่มีพาหะรบกวนอะประมาณนั้นอะคลื่นนั้นก็จะส่งมาหาคุณได้ง่ายคลื่นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะส่งมาหาคุณได้ง่ายเนาะ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังบอกคุณอยู่เนาะพลังงานคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณดีดีนะมีแต่องค์ใหญ่ที่คอยปกปักรักษาคุณทั้งนั้นเลยอ่ะอืม The Judgment แต่แม่หมออย่างที่แม่หมอบอกว่าเฮ้ยคุณต้องระวังอย่างนึงคือ มิจฉาชีพที่จะขโมยองค์คุณ ในรูปธรรมกับรูปของนามธรรมจับต้องไม่ได้แต่ขโมยองค์คุณได้อันนี้ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้มีเยอะนะมีเยอะมาก เออเขาองค์เขาบอกว่า คุณน่ะ จบสิ้นบ่วงกรรมนะจบบ่วงกรรมหนักๆแล้วคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่แหละอืมเวลาที่คุณคิดหรือทำอะไรก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเขาจะชี้นำแนวทางคุณ ในรูปแบบ อย่างที่บอกจะรูปแบบความฝันก็ดีมันไม่มีเหตุบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะ อันนั้นคือทุกอย่างมันมีเหตุและมีผลของมันอยู่ เขาอาจจะชี้นำแนวทางคุณให้นำพาคุณไปเจอเจอคนแนะนำก็ได้ให้คุณไปอ่านหนังสือแล้วเจอแนวคิดปิ๊งขึ้นมาก็ได้ให้คุณฝันแล้วเจอเหตุการณ์แล้วคุณเอ๊ะขึ้นมาก็ได้ว่าเอ๊ะคนนี้รู้สึกไม่น่าไว้ใจนะอย่างเงี้ยเขาจะมาเตือนคุณลักษณะแบบนี้เขาบอกว่าถ้าคุณคิดอยากจะทำอะไรเนี่ยให้คุณมองไปข้างหน้าแล้วก็ให้ลงให้เริ่มลงมือทำจะไปเรียนรู้คอร์สวิชาต่างๆเพื่อเสริมทักษะแล้วเริ่มกิจการใหม่ของคุณคุณก็ทำไปเลยนะคะเขาพร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างคุณนะคะแล้วก็ ชี้นำแนวทางคุณไปเรื่อยๆได้ The Magician อยู่พระสยามเทวาก็อยู่กับคุณ หลวงพ่อโสธรก็อยู่กับคุณนะโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ คุณจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตด้วยนะเขาบอกว่าพลังพลังองค์ของคุณเขาบอกว่า คุณจะเป็นผู้ที่บรรลุธรรมในขั้นสูงได้ อ่าเพียงแค่คุณจะต้องผ่านบททดสอบในชีวิตของคุณ ผ่านบททดสอบแบบจิตจิตจะต้องไม่มีอคติอะค่ะจิตจะต้องวางแล้วคุณจะบรรลุธรรมในขั้นสูงได้ เขาจะชี้นำแนวทางคุณในขณะที่คุณนั่งทำสมาธินะคะเพื่อไม่ให้ใจคุณนั้นมันแกว่งอะค่ะอืม คุณจะมีปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณจะมีเกณฑ์ได้สุขสบายเป็นคุณนายคุณจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนยศศักดิ์สูงเป็นคนที่ยศศักดิ์สูงอะค่ะหลายๆคนอาจจะเป็นมาดามเป็นคุณหญิงเป็นท่านผู้หญิงเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายก็แล้วแต่นะคะมันเป็นชีวิตของคุณที่คุณจะได้มาเพราะดวงคุณเป็นดวงใหญ่เขาบอกว่าดวงคุณเป็นดวงใหญ่คุณมีองค์ใหญ่อยู่กับคุณมากมายเต็มไปหมดเลย ดังนั้นชะตาของคุณแม่หมอว่าวันข้างหน้าจะต้องเป็นคนที่มีมียศศักดิ์สูงมีเกียรติยศมีฐานะที่มั่นคงนะคะมีฐานะที่ร่ำรวยและมั่งคั่งด้วยนะคะแต่คุณชีวิตของคุณจะต้องผ่านพวกมิจฉาชีพละหนึ่งคนหักหลังละหนึ่ง ผ่านวิบากกรรมคนแทงข้างหลังนะคะผ่านวิบากกรรมที่เจอเจอแต่ผู้คนที่ไม่จริงใจกับคุณก่อนนะคะเพื่อให้คุณวางจิตได้นะคุณต้องผ่านบททดสอบเหล่านั้นก่อนนะคะ ชีวิตคุณจะได้ร่ำรวยมั่งคั่ง แบบปาฏิหาริย์ชีวิตคุณมักจะมีปาฏิหาริย์เสมอถ้าคุณสังเกตตัวคุณเองนะเป็นคนที่ คุณไม่มีทางที่จะตกอับอะเวลาที่คุณ ไม่มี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 มันจะมีอะไรเข้ามาให้คุณเสมออะ เออเสมอเลยเขาเรียกว่ามีปาฏิหาริย์ในชีวิตบ่อยๆนั่นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ ที่อยู่กับคุณน่ะพลังงานเขาเต็มเปี่ยมเขาคุ้มครองดูแลคุณตลอดไงบวกกับบุญเก่าที่คุณสั่งสมด้วยนะคะบารมีเก่าที่คุณสั่งสมสั่งสมมา กับบารมีปัจจุบันที่คุณสั่งสมด้วยนะคะที่ทำให้เกิด เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณตลอดแล้วเซอร์ไพรส์ที่จะตามมาต่อจากนี้ก็คือความมั่งคั่งความเป็นเศรษฐีนีรวมไปถึงการบรรลุธรรมในขั้นสูงได้ ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะสามารถได้แบบนี้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่ดวงคุณอะได้ไงก็ไม่รู้ว่าเป็นดวงใครในคลิปนี้นะคุณมีองค์ใหญ่อยู่กับคุณเพียบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ อืมแปดเหรียญเขาบอกว่าถ้าคุณคิดอยากจะทำธุรกิจอะไร อย่าช้าค่ะไปเรียนเลยถ้ามันยังไม่เก่งก็ไปเรียนคอร์สสั้นๆมันมีเยอะแยะที่ให้เรียนคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมก็เปิดยูทูบเบอร์ไปเลยเปิด ยูทูบ ไปเลยค่ะคุณอยากดูดวงใช่ไหมก็ไปดูดวงคุณอยากสมัครเป็นการนักการทูตใช่ไหมก็ไปเรียนนิเทศแล้วก็ไปเป็นนักการทูตหรือเรียนอะไรที่มันออกมาเป็นนักการทูตได้คือคุณอยากจะทำอะไรอะไรที่มันเป็นความสามารถของคุณอะลงมือทำเลยนะคะเพราะว่าเงินทองอะมันจะเข้าหาคุณแบบรัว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 เลย ชนิดที่ว่าไม่มีเวลามานั่งนับเงินนะคะขายสินค้าเหรอก็ขายได้เลยค่ะขายอะไรที่มันเกี่ยวกับ import export ได้เลยอะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรที่มันเกี่ยวกับการเกษตรได้อะไรที่เกี่ยวกับอาหารของสวยของงามได้อะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์การศึกษาการศาสนาได้หมดค่ะ YouTube เกี่ยวกับการสอนเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับพวกเอ่อเร้นลับสิ่งเร้นลับได้หมดนะคะคุณสามารถทำแล้วมันเป็นรูปเป็นเงินเป็นทองให้กับคุณได้ คุณเป็นคนที่ เอ่อมีความสามารถในตัวเองที่หลากหลายนะ จริงๆแล้วแม่หมอมองว่า คุณน่ะ บางครั้งความสามารถของคุณน่ะถ้าคุณรู้สึกได้คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าไม่ใช่ตัวตนของคุณนะมันอาจจะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเองที่ทำให้คุณเก่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวหรือพรสวรรค์เออ บางคนน่ะรู้สึกว่า ฉัน เอ่อ วาดรูปได้ จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่คุณวาดอ่ะอาจจะเป็นเป็นองค์คุณอ่ะเป็นผู้วาด เขาใช้มืออ่ะคุณวาด เหมือนกับแม่หมอเวลาอ่านไพ่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่แม่หมออ่านไงองค์เขามาอ่านบางทีแม่หมอก็แย้งในใจว่าทำไมอ่านแบบนี้องค์ว่าอ่านอ่านตามนี้แหละเออก็คือองค์เขามาอ่านอ่านเสร็จแล้วก็ไปแต่ใช้ตัวคุณเหมือนตัวคุณเป็นหุ่นกระบอกอ่ะ แปลว่าคุณมีองค์ใหญ่เยอะแยะเลยไงมันเหมือนคุณเป็นหุ่นกระบอกแล้วองค์เขาใช้ตัวคุณอ่ะในการคิดในการทำงานอยู่ก็ได้นะคะลักษณะตัวคุณอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึก อ่าถึงความอึดอัดในตัวเองอ่ะเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวของคุณเองปะรู้สึกอึดอัดมากเลยเหมือนมีใครมาควบคุมมีใครมาบังคับคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณไป ไปอะไรอ่ะไปสู้พลังงานเขาไม่ได้ไปบังคับเขาไม่ได้อาจจะไปบังคับเขาได้ยังไงเนี่ยองค์ที่อยู่กับคุณเป็นองค์ใหญ่ทั้งนั้นเลยบางคนเป็นนาคีอย่างเงี้ยเป็นนาคราชเป็นนาคีอย่างเงี้ย นาคีเขาก็พลังงานก็ก็เยอะนะไม่ใช่น้อยๆซึ่งอาจจะสัมพันธ์กับคุณน่ะอาจจะเป็นแม่ของคุณคู่ของคุณพี่ของคุณเออก็ได้ไงอืม ทีนี้น่ะเวลาที่คุณมีองค์ใหญ่เยอะๆถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นนะว่ามันเหมือนไม่ใช่ตัวเองอ่ะเหมือนคุณทำอะไรแล้วจะต้องมีคนมาควบคุมคุณแต่คุณไม่สามารถไปจับต้องหรือไป หรือไปบังคับหรือไปเถียงอะไรเขาได้เยอะอ่ะเพราะคุณรู้ว่าเป็นองค์ใหญ่อยู่ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือคุณต้องทำสมาธิเยอะๆ ทำจิตให้นิ่งๆค่ะค่ะให้บารมีของคุณสูงขึ้นให้คุณมีพลังงานพอที่จะ ไปคุยกับองค์เขาได้หรือให้องค์เขาเพลาๆในพลังงานที่เขามากดทับคุณได้นะอันนี้ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งเพราะองค์ใหญ่คุณเยอะ อ่าฮะมันจะทำให้คุณเขาเรียกว่า อ่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้ บางคนน่ะองค์ใหญ่เยอะจน จนเวลาเข้าเข้าตัวน่ะจะมีความรู้สึกไม่ใช่เข้าตัวละเขาไม่ได้เข้าตัวคุณอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมนุษย์มีแต่กิเลสสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ประทับร่างอยู่แล้วเขาจะอยู่ข้างๆเหมือนชักใยคุณน่ะคุณเคยเห็นตุ๊กตาชักใยไหมเออลักษณะแบบนั้นนะคะเขาก็ชักใยคุณอย่างนั้นนะคะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องอึดอัดนะเพราะสิ่งที่ สิ่งที่กำลังกำลังใช้คุณเป็นหุ่นกระบอกอยู่เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่พวกผีหาซาตานเออดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะคุณแค่ ยังคงศรัทธาและบูชาองค์องค์ของคุณแล้วก็ทำจิตให้มันนิ่งๆทำสมาธิเยอะๆนะคะแล้วคุณจะสามารถสื่อพลังงานถึงเขาได้แล้วแรงแรงกดดันความตึงเครียดในจิตใจของคุณมันจะลดลงไปเองนะคะอันนี้ <laughs> อันนี้สิ่ง สิ่งที่คุณศรัทธาอยู่นะพลังงานคุณเขาพลังงานเขาค่อนข้างจะแรงนะดังนั้นเขาก็สื่อผ่านมาลักษณะแบบนี้ แต่ทุกๆครั้งที่คุณมีเพศภัยมีใครคิดไม่ดีกับคุณหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาจะปกป้องคุณ เขาจะชี้นำแนวทางคุณไปในทางที่ดีให้คุณรอดได้แม่หมอว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณอาจจะลงมาเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่างสำคัญสำคัญอยู่ไหมแล้วงานของคุณอ่ะมันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเข้ามาช่วยช่วยนะคะคุณก็เลยมีองค์ใหญ่เยอะหรือบางคนเพื่อมาล้างกรรมของตัวคุณเองก็แล้วแต่คุณก็จะมีองค์ใหญ่มามาช่วยชี้นำแนวทางคุณนะคุณเป็นคนที่ถ้าทำบุญ ถ้าทำบุญทำพิธีบวงสรวงหรือทำพิธีอะไรก็แล้วแต่เวลาที่คุณแผ่บุญไปน่ะจะแผ่บุญไปได้กว้างนะคะไปได้กว้างเพราะเวลาคุณแผ่บุญไปเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณเขาก็ร่วมแผ่ไปกับคุณด้วยถ้ายิ่งองค์ใหญ่เท่าไหร่การแผ่พลังบุญมันก็ไปได้ไกลมากเท่านั้นนะดังนั้นก็หมั่นหมั่นหมั่นอยู่ในศีลหมั่นอยู่ในธรรมใจอย่าอย่าแกว่ง อย่าวอกแวกไปมานะคะ ใจให้มันนิ่ง ให้มันใจนิ่งดังดังหินดังภูผานะคะนะ ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่ สิ่งที่คุณจะต้องเผชิญในวันข้างหน้า ไม่ต้องกังวลกับ สิ่งที่คุณจะเจอเจอ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกสงสัยในสิ่งที่คุณจะทำแล้วเคลือบแคลงในจิตใจเพราะแม่หมอเชื่อว่าองค์ของคุณเขาสื่อให้คุณรู้อยู่แล้วว่า คุณจะต้องทำอะไรต่อจากเนี้ย แล้วคุณอย่าพยายามที่จะ ที่จะเหมือนกับว่าไม่ ฉันจะไม่ทำ ฉันจะไม่เป็นน่ะคุณอย่าพยายามไปเถียงตรงนั้น มันจะทำให้ชีวิตคุณเหนื่อยขึ้นนะคะแต่สุดท้ายคุณก็ยังต้องทำอยู่ดีเออดังนั้นแม่หมอเชื่อว่า เออเขาแค่อยากจะบอกคุณว่า คุณก็เป็นเด็กดีอะค่ะ <laughs> ทำตัวเป็นเด็กดีสั่งสมบุญเยอะๆเพื่อให้พลังงานของคุณน่ะสามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้แบบสบายๆจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดเวลาที่องค์ของคุณน่ะใช้คุณทำงานผ่านร่างของคุณผ่านตัวของคุณแต่ไม่ได้ประทับตัวคุณนะแต่อยู่ข้างๆชักใยคุณอยู่คุณก็จะได้ไม่รู้สึกอึดอัด เออถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจหรือมีธุรกิจอะไรใหม่ๆให้ลงมือทำเลยนะคะเขาจะช่วยคุณหาลูกค้าเข้ามาเยอะๆค่ะทำให้คุณมีเงินมีทองเยอะนะ อันนี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอุ้ยมีแต่ไพ่เศรษฐีนี่อ่ะ คือยังไงยังไงคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเงินทองทองอะค่ะขอแค่คุณปฏิบัติธรรมขอแค่คุณศรัทธาในองค์ของคุณอย่าทิ้งความศรัทธาในองค์ของคุณอุปสรรคที่คุณเจอบททดสอบที่คุณเจอมันเป็นอะไรที่คนอื่นเขาก็เจอกันทั้งนั้นนั่นแหละ แต่คุณจะต้องผ่านบททดสอบนี้ให้ได้นะคะอย่ารู้สึกว่าท้อแท้ชีวิตจนไม่เอาองค์ของคุณนะคะ อ่าฮะนะหลายๆคนอ่ะหันหลังให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งๆที่วิบากกรรมที่เกิดมันก็เกิดจากกรรมที่คุณสร้างเองทั้งนั้นไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้างให้คุณสักหน่อยแล้วคุณจะไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมล่ะถูกเปล่า เออคุณก็แค่ปล่อยวางอะค่ะยอมรับในชะตากรรมแล้วก็ลุกขึ้นมาทำตั้งอกตั้งใจทำนะคะความร่ำรวย <coughs> ขออภัยค่ะ ความร่ำรวยความมั่งคั่งความเป็นเศรษฐีนีความมียศศักดิ์ของสูงของคุณน่ะรอคุณอยู่ชีวิตของคุณเนี่ยจะมีการพลิกผันชะตาครั้งสำคัญนะคะครั้งสำคัญ เอ่อ เป็นการพลิกผันนะพลิกผันก็คือพลิกผันเนาะพลิกผันแบบไม่คาดคิดแบบปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะไปสู่ความมั่งคั่งไปสู่ความมียศศักดิ์สูงนะคะอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะอุ้ย Knight of Pentacles มีแต่เงินเงินเงินฮะ เอ่อ หลายๆคนอะเป็นเพราะวิบากกรรมเรื่องการเงินแล้วมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเงินคุณ คุณก็เลยเกลียดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณด่าทอ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ทั้งทั้งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขาไม่ได้มีหน้าที่จริงๆเขาไม่ได้มีหน้าที่มาปั๊มเงินผลิตเงินให้กับคุณปะเขาช่วยคุ้มครองคุณค่ะให้ปลอดภัยให้คุณสามารถอยู่ตรงไหนก็อยู่ปลอดภัยทำมาหากินได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่ต้องห่วงในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย มันเป็นชะตาของคุณเองที่ยังไงยังไงเนี่ยคุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามาไม่ว่าคุณจะไปเล่นหุ้น <coughs> ลงทุน เทรดอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่น่ะ คุณจะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ อ่ะเอาเป็นไพ่ใบสุดท้าย Page of Swords เนี่ยคุณอย่าดื้อ <laughs> อย่าดื้อค่ะลดความดื้อของคุณลงนะคะโดยเฉพาะอย่าดื้อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดื้อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแม่หมอจะบอกเลยว่ามันเหนื่อยยกกำลังสองนะแล้วคุณไม่มีทางที่จะไปไปเถียงหรือเอาชนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ด้วยองค์คุณใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเป็นเด็กดีเถอะค่ะเชื่อแม่หมอนะ ตั้งอกตั้งใจทำงานแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปนะคะแล้วก็ ศรัทธาในองค์ของคุณ ศรัทธาในองค์ของคุณองค์คุณให้ทำอะไรก็ค่อยๆคุยกับเขาค่อยๆสื่อจิตหรืออธิษฐานจิตถึงเขานะคะให้เขาเข้ามาในนิมิตแนะนำคุณก็ได้นะ เตือนในเรื่องของคนระวังมิจฉาชีพที่จะมาขโมย ขโมยหรือจ้องเล่นเล่นงานข้างหลังคุณนะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้ใครมาทำพิธีอะไรในบ้านคุณหรือตัวคุณนะคะเพราะเขาอาจจะเห็นองค์ใหญ่คุณโดยเฉพาะพวกพ่อมดหมอผีเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเขาอาจจะอยากได้องค์ของคุณไปให้ระวังตรงนี้ให้มากๆนะคะอ่ายังไงยังไงก็อ่ะรอรับปาฏิหาริย์นะคะรอรับความมียศศักดิ์รอรับความมั่งคั่งร่ำรวยดีกว่าเนาะที่เขาจะช่วยให้คุณมีแน่นอนแหละตรงนี้นะคะ อ่ะก็ลดความดื้อของตัวเองลงนะโอเคนะคะอ่าตามนี้ค่ะพลังงานดีเปี่ยมเลยเนอะอ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ